เรื่อง พึงตัดกระแสตัณหา พราหมณ์คนหนึ่ง ฟังธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว มีจิตเลื่อมใส เริ่มตั้งนิตยภัตเพื่อภิกษุประมาณสิบหกรูป ไว้ในเรือนของตน ในเวลาที่ภิกษุทั้งหลายมาแล้ว รับบาตร แล้วกล่าวว่า
ขอพระอรหันต์ทั้งหลายผู้เจริญจงมา ขอพระอรหันต์ทั้งหลายผู้เจริญจงนั่ง
เมื่อจะกล่าวคำอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็กล่าวคำประกอบเฉพาะด้วยวาทะว่า พระอรหันต์เท่านั้น บรรดาภิกษุเหล่านั้น พวกที่เป็นปุถุชนคิดกันว่า
พราหมณ์นี้มีความสำคัญในพวกเราว่าเป็นพระอรหันต์
พวกที่เป็นพระขีณาสพก็คิดว่า
พราหมณ์นี้คงรู้ว่าพวกเราเป็นพระขีณาสพ
ภิกษุทั้งหมดไม่ยินดี จึงไม่ไปสู่เรือนของพราหมณ์นั้น พราหมณ์นั้นจึงเป็นทุกข์ เสียใจ คิดว่า
ทำไมหนอแลพระผู้เป็นเจ้าจึงไม่มา
เขาจึงไปยังวิหาร ถวายบังคมพระศาสดา กราบทูลเนื้อความนั้น พระศาสดาตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมา แล้วตรัสถามว่า
ภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้นอย่างไร
เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลเนื้อความนั้นแล้ว จึงตรัสว่า
ภิกษุทั้งหลาย ก็พวกเธอยังยินดีวาทะว่า เป็นพระอรหันต์อยู่หรือ
พวกภิกษุกราบทูลว่า
พวกข้าพระองค์ไม่ยินดี พระพุทธเจ้าข้า
เมื่อเป็นเช่นนั้น คำนั้นเป็นคำกล่าวด้วยความเลื่อมใสของชนทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายไม่เป็นอาบัติในเพราะการกล่าวด้วยความเลื่อมใส ก็แลอีกอย่างหนึ่ง ความรักใคร่ในพระอรหันต์ทั้งหลายของพราหมณ์มีประมาณยิ่ง เพราะเหตุนั้น พวกเธอพึงตัดกระแสตัณหา แล้วบรรลุพระอรหันต์นั่นแหลจึงควร
ดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงแสดงธรรม จึงตรัสพระคาถานี้ว่า
พราหมณ์ ท่านจงพยายามตัดกระแสตัณหา จงบรรเทากามทั้งหลายเสีย ท่านรู้ความสิ้นไปแห่งสังขารทั้งหลายแล้ว เป็นผู้รู้พระนิพพาน อันอะไรอะไรกระทำไม่ได้นะ พราหมณ์
ในการจบเทศนา ชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่อง พึงตัดกระแสตัณหา จบ